สองอ่ะโอปอความรู้สึกวันนี้มันแบบสำเร็จแล้วใช่ไหมคะเป็นยังไงบ้าง
พูดไม่ออกเลยค่ะ หนูดีใจมาก รู้สึกว่าหนึ่งวินาทีที่เราต้องการมันมาถึงแล้วจริง ๆ แล้วก็ความพยายามที่เราพยายามมาตลอด 2 ปีมันส่งผลในวันนี้แล้วค่ะ
น้ำตาไหลเยอะเหมือนกันค่ะ
เยอะ อยู่ เมื่อกี้พี่ทีมงานบอกว่าต้องฮึบเอาไว้อะไรแบบนี้ค่ะ ดีใจมาก
นาทีจับมือลูกนาทีจับมือเล่าให้ฟังหน่อยเป็นยังไงบ้างตอนนั้น
หนูตื่นเต้นมากเลยค่ะ เพราะว่าเรารู้ดีว่าทั้ง 2 คนความจริงสาวงามทั้ง 40 คนทุกคนขึ้นมาตรงนี้ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะสวมมงกุฎหมด เพราะว่าเรามาด้วยความเต็มที่ แล้วก็มาด้วยความตั้งใจและมุ่งมั่นจริง ๆ วินาทีนั้นคือตื่นเต้นมากๆค่ะ ในใจก็ขอให้มีวินาทีของตัวเอง แต่ว่าก็พี่ซูก็สุดยอดเหมือนกันค่ะ ก็นับถือพี่ซูมากๆค่ะ
เหมือนพูดอะไรกันเยอะเหมือนกันจังหวะนั้นเหมือนเห็นขยับปากนิดๆจำอะไรได้ไหมลูก
เราจำได้ไหม
หนูเห็นหน้าน้องแล้วหนูก็บอกว่าไม่เป็นไรใกล้แล้วไม่เป็นไร
อ๋อ ใช่หนูก็พูดกับพี่ซูว่าแบบ my sister อะไรแบบเนี้ยค่ะ
ใช่
สำหรับซูรีลูกความสำเร็จในวันนี้มันก็แบบครั้งแรกที่มาก็มาแบบไกลมากๆแล้ว
ของสู้อะค่ะเสียงที่มันออกไปต่อโลกสำคัญมากกว่าตำแหน่งเนาะถึงเราก็คาดหวังในการมงเหมือนกัน แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย เราก็ทำเต็มที่ในแบบของเรา แล้วก็วันนี้ก็อยากแสดงความยินดีนะคะ กับน้องโอปอ เราจะส่งน้องไปเม็กซิโกกันค่ะ
คือวันเนี้ยทุกคนก็บอกว่าเหมือนก็สมมงแหละไม่ค้านสายตาเลยอะไรเงี้ยถ้าถามโอปอค่ะคิดว่าอะไรที่ทำให้เราไม่ค้านสายตาเลย
ค่ะ หนูมองว่ามันคือความมุ่งมั่นที่หนูพยายามมาตลอดค่ะ มันไม่ใช่แค่การประกวดในปีนี้อย่างเดียว แต่หนูเชื่อว่าหลาย ๆ คนเห็นว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาหนูพยายามอะไรบ้าง แล้วก็สู้เพื่ออะไรบ้าง จนทุกวันนี้ก็จนวันนี้คนเห็นแล้วว่าสิ่งที่หนูพยายามสู้เพื่อมันมาตลอด หนูสมควรที่จะได้รับมัน
หนึ่งวินาทีที่หนูพูดเมื่อกี้มันมีความรู้สึกอะไรบ้างลูกมันจำอะไรได้บ้างไหมคะตอนมงลงหัว
มันปะปนกันไปหมดเลยค่ะ
ค่ะ
จะร้องไห้
<laughs> ยังไงลูก
แต่ว่าหลักๆก็รู้สึกขอบคุณตัวเอง แล้วก็เหมือนหน้าทุกคนลอยมาแบบผ่านหนูเร็วมาก 0.1 วิ คุณพ่อคุณแม่ ทีม คนรอบข้าง เพื่อนๆผู้เข้าประกวด เรารู้สึกว่ามันคือ moment ที่เป็น moment ของเรา แต่ก็เป็น moment ของทุกคนเหมือนกัน
จริงๆมีความกังวลอะไรบ้างไหมครับจนกว่าจะได้รับมงอะไรอย่างเงี้ย
คือทุกคนที่เข้ามาใน top 5คือตัวเต็งหมดเลย
ค่ะ
ใช่ค่ะ
มันน่ากลัวหมดเลยอ่ะ
ใช่ก็เราเห็นศักยภาพของเพื่อนๆค่ะ แล้วก็มีความเรามองว่ามันคือแรงผลักดันให้เราสู้เต็มที่มากกว่า จนทำให้เราสำเร็จจนถึงทุกวันนี้ค่ะ
คำถามยากไหมครับสำหรับโอปอลวันนี้
ยากนะ หนูมองว่ายาก เพราะว่ามันอาจจะด้วยความกดดันด้วย แล้วก็เวทีด้วยค่ะ ด้วยบรรยากาศอะไรต่างๆ ถ้าเกิดว่านั่งตอบในห้องอาจจะไม่ได้ยากเท่านี้เนาะ แต่ว่าด้วยบรรยากาศค่ะอย่างที่บอก แล้วก็อย่างที่ทุกคนรู้กันว่าคำถาม top 5 top 3 เป็นอะไรที่หินมากๆ วัดมันสมองกันเลยทีเดียวค่ะ
วันนี้โอปอลเลือกตอบเป็นภาษาไทยมีเหตุผลไหมครับ
วันนี้หนู ตอนแรกก็กังวลนิดหน่อยนะคะ เรื่องการตอบคำถาม เพราะว่าหลาย ๆ คน concern เรื่องของเสียงเรา แต่ว่าหนูรู้สึกว่าวันนี้เราอยากขึ้นไปพูดสิ่งที่อยู่ในใจเราจริง ๆ สิ่งที่เราอยากจะบอกกับทุกคนจริง ๆ แล้วหนูก็คิดแล้วว่าไม่ว่าวินาทีนั้นเราอยากที่จะพูดภาษาอังกฤษหรือภาษาไทย ให้มันเป็นไปตามสิ่งที่เราต้องการให้มันเป็นไปตามที่อยู่ในใจเรา แล้วก็วันนี้ก็รู้สึกสบายใจที่จะตอบภาษาไทยก็เลยตอบภาษาไทยค่ะ
อีกคนนึงที่คนชมก็คือสุภูเรื่องการตอบคำถาม เรารู้สึกว่าเราโอเคไหมเรารู้สึกว่าเราตอบได้โอเคหรือยังดีหรือยัง
ดีไหมคะ
อ่า
แต่เราก็เต็มที่ค่ะทุกรอบทั้งรอบ top 5 แล้วก็ top 3 เราตอบจากใจเสมอค่ะ
สำหรับซูรู้สึกว่ามันยากไหมครับสำหรับคำถามที่ได้
ยากนะคะ เพราะว่ามันต้องใช้ไหวพริบในการคิดเนาะเพราะว่าอาจจะเป็นอะไรที่แบบว่า เราไม่ได้ตอบคำถามอะไรแบบนี้ทุกวันเนาะแต่ว่าก่อนที่จะมาประกวดก็มีการ train แล้วก็เตรียมพร้อมเรื่องการตอบคำถามค่อนข้างเยอะอยู่ค่ะ
จริงๆเรารู้สึกว่าอะไรที่ยากที่สุด กับการประกวดครั้งนี้
น่าจะ performance ค่ะ ของตัวซูเองน่าจะเป็น performance เพราะว่าการเรียนเดินเนี่ยซูก็เพิ่งเรียนได้มา 3 เดือนที่แล้วเองทุกคน
กับ final นี้รู้สึกปลดล็อกไหมคะจากกระแสพี่พิมพ์อะไรต่างๆนานาแล้ววันนี้ก็แบบทำได้ดีมาก
ค่ะ ปลดล็อกค่ะปลดล็อกมาก ๆ เลย รู้สึกแบบ วินาทีมันผ่านไปเร็วมาก แล้วก็รู้สึกภาคภูมิใจกับผลงานของตัวเองในวันนี้มาก ๆ เลยค่ะ
ๆอ่ะน้องมุกขา
อ่ะน้องมุก
ค่ะ
วันนี้แบบว่าเสียงเชียร์เสียงเชียร์ลั่นฮอลมาก
แฟนคลับเชียร์มาก
ก็อยากให้เอามุกนะคะเป็นตัวอย่างของคำว่าเวทีแห่งโอกาสจริงๆ เพราะว่า ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นทีมใหญ่หรือว่าไม่จำเป็นจะต้องอะไรนะคะ ขอแค่คุณมีความตั้งใจ คุณมีความมุ่งมั่น พัฒนาตัวเองฝึกฝน แล้วก็มีความกล้านะคะ มีความเชื่อมั่นในตัวเองเพียงเท่านั้นนะคะ ใส่ให้เต็มที่เลยเวทีแห่งนี้นะคะ เหมือนที่น้องไหมไทยเคยพูดว่ามงกุฎมีมงกุฎเดียวค่ะ แต่สายสะพายมีหลายอัน
ตั้งแต่ประกวดมามุกก็ได้ตำนานเยอะวันนี้ก็สร้างความเลิศไปเยอะมากๆเลย
หนูอยากไปดูมือถือมาก ตอนนี้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง อยากเหมือนกัน
เอาใจพี่กระเทยสุดๆเลย
เสิร์ฟพร้อมเสิร์ฟไม่อั้นค่ะ
รู้สึกว่าสะใจไหมคะกับผลงาน
สะใจไหมคะ
สะใจ
ไม่รู้แต่หนูสะใจมาก หลังเวทีแบบนั้นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
คือมันไม่ใช่แค่รางวัลเนาะปอเมื่อสักครู่เองที่เพื่อนๆขึ้นมาก็มิตรภาพเนาะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
แต่ละคนก็มาแสดงความยินดีนะคะ อยากจะบอกว่าขอขอบคุณทุกๆคนแล้วก็ขอแสดงความยินดีกับทุกๆคนอีกรอบหนึ่งค่ะ
มีอะไรจะพูดไหมคะกับการประสบความสำเร็จบนเวทีนี้
มีอะไรจะพูดไหมเหรอคะก็ ทำเต็มที่เราก็จะได้ในสิ่งที่เราทำแค่นั้นเองค่ะใช่ค่ะ
เหมือนเราได้ปลดล็อกอะไร
สุดๆเลยมุกไม่ได้ร้องไห้เพราะเสียใจมุกร้องไห้เพราะดีใจด้วยซ้ำเพราะว่า
ถือว่า
มันส่งผลแล้วมุกก็รู้สึกว่าเฮ้ยทุกอย่างมันคุ้มมากๆเลยค่ะขอบคุณมากๆค่ะที่มองเห็นค่ะ
ถือว่าตอบโจทย์ตัวเอง เวทีนี้ถือว่าตอบโจทย์เราไหม
ตอบโจทย์สุดๆนะคะตอบโจทย์
ไปต่อไหมคะ มาอีกไหมคะ
ไปต่อค่ะเพราะเดี๋ยวอ้อนแม่ปุ้ยส่ง
เออ
อย่างแรกก็อยากขอบคุณทุกคนค่ะที่มาร่วมเฉลิมฉลองในวันของพวกเราทั้ง 40 คนเลย แล้วก็รวมถึง TPN Global Miss Universe Thailand ด้วย หนูขอบคุณทุกคนที่คอยอยู่เคียงข้างตลอด แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เชื่อมั่นในตัวหนู วันนี้หนูทำได้แล้วนะคะ แล้วก็ในอนาคตการไปเม็กซิโกจะเป็นยังไง เราก็ตอบไม่ได้ เพราะมันคืออนาคตเนาะ แต่ว่า เราไม่รู้ว่าปลายทางจะสมหวังหรือผิดหวัง แต่อย่างน้อยหนูมีหวัง แล้วก็ขอให้ทุกคนมีความหวังไปกับหนูค่ะ
อ๋อ
สุชาตาไทยแลนด์สักหน่อยไหมลูก
นะ
จ้า ผมรองผมรอง
เลยเหรอ
อ่า
โอเค
ให้คิวเตงได้เลยค่ะ
สุชาตาช่วงศรีไทยแลนด์
ขอบคุณค่ะ